วันนี้วันสุดท้ายนะครับสำหรับการจองสิทธิ์นะครับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 109 พัดนะครับอัตราดอกเบี้ยแบบจัดเต็ม step up 10.9% นะครับสูงสุดนะเป็นแบบ step up ขั้นบันไดไป นะครับสามารถจองสิทธิ์ได้ที่ นะครับไบเทคบางนานะครับคิวอาจจะเต็มก่อนนะเพราะนั้นไปจองสิทธิ์ซะ นะครับในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงาน Money Expo ส่งท้ายปีครั้งที่5นะครับที่ศูนย์นิทรรศการการประชุมแห่งชาติไบเทคนะครับบางนา ที่ฮอ EH 103ถึง104นะครับ ซึ่ง ในงานนะครับสามารถที่จะไปจองสิทธิ์ได้นะครับ 11 โมงนะครับที่จะถึงนี้ 200 สิทธิ์นะครับบริเวณหน้าฮอ103ถึง104นะครับ สามารถไปจองสิทธิ์ได้เลย 1 คนต่อ 1 สิทธิ์ สามารถเปิดบัญชีนะครับขั้นต่ำ 10,000 บาท สูงสุดไม่เกินรายละ 500,000 บาทต่องานนะครับเปิดบัญชีได้คนละ 1 บัญชีเท่านั้น ไม่รับเปิดบัญชีเงินฝากเพื่อผู้เยาว์นะครับบัญชี คณะบุคคล บัญชีนิติบุคคลนะครับแล้วก็ต้องมีบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนในการโอนไปด้วยนะครับ แล้วก็การเปิดบัญชีต้องมีใบจองสิทธิ์จากงาน Money Expo กรุงเทพส่งท้ายปีครั้งที่5นะครับที่จะแจกสิทธิ์ภายในงาน เพราะนั้นไป จองสิทธิ์ได้เลยนะครับ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 109 พัทแบบ Step Up นะครับโดยอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ 2.98% ต่อปีนะครับเทียบเท่าเงินฝากประจำ 3.5% ต่อปี นะครับให้อัตราดอกเบี้ยแบบสูงสุดนะครับแบบ Step Up แบบขั้นบันไดสูงสุดถึง 10.9% นะครับโดยวันที่1ถึง48 ได้ 1.25% วันที่49ถึง93 ได้ 2% วันที่94ถึง109 ให้ถึงสูงสุด 10.9% อย่าลืมนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับแล้วก็กิจกรรมภายในงานไม่ว่าจะเป็นเงินฝากนะครับเปิดบัญชีเงินฝากทุกประเภท 1,000 บาทรับกระปุกออมน้องออมสินนะครับเปิดบัญชีเงินฝาก Your Saving นะครับ100 บาทขึ้นไปรับกระเป๋า Kiddy Bags นะครับ หรือฝากสลากออมสินสลากดิจิทัลนะครับก็รับไปเลยกระปุกน้องออมสินนะครับ หรือกระเป๋า GS Melody Bags นะครับก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินฝากหรือสูงสุดนะครับใครฝากสลากออมสินสลากดิจิทัลนะครับ5ล้านบาทขึ้นไปรับเทพเจ้าแห่งโชคลาภได้เลย ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขโปรโมชั่นของแจกของสมนาคุณภายในงานทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์เงื่อนไขเป็นไปตามประกาศของธนาคารโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม GHB Contact Center นะครับ1115นะครับ